กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้ะเด้อ พบพ่อกับเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเจ๊สายแดกสายเลาะ สายงัดอือ เลาะมาหาเที่ยงเจดำพี่น้องเอ้ย
จะไม่หรอก
เมื่อวานนี่ก็มาหักบ่ได้เขากินแกงหน่อไม้น้ำข้าวอิ่ม อิ่มแม่น้องแทนตำมันข้าวปุ้นใส่หมูยอ กับไก่กับปลา น่ะ ได้ยินว่าน้องแทนบ่สบายว่าซั่นพี่น้องผู้นอนอยู่เทิงผู้
อืม
เตะมาในหน้าต้น นกเอี้ยงนะ
แต่พ่อบอก
มาทิวใส่นี่
มาเก็บเป็นในบาท ตกมาเต่าเหี่ยมันก็ถึงตัวน้อยบาท
ไข่เขาเว้าให้แหละไข่เฒ่าแม่ลงมาผูกแขนหายบ่เมื่อคืนนี่ อันพามสุโศกลงไปนำอันอยู่เทียงนามาผูกแขนหายหลานชาย
แล้วลงไปน้ำอัน
เอ้ยมาผูกแขนหายเลหายเลน <laughs>
แม่ใหญ่นางบัวเชื่อว่าร้านขาย
อืมเขาเว้าให้ว่า เว้าห้องแนวพ่อเฮาเนาะเพิ่นโอ้ยอันเว้าจนเพิ่นสิขายอีกซะอย่าฮอดฮอดหูมันมันนอนหลับเลยพี่น้องเอ้ย
แม่อัน
เขาว่าพ่อเฮามาเกิด
แม่อันแม่ใหญ่ก็บ่เชื่อแต่งร้านไส้ขึ้นมาเบิ่ง
อืม
อันแม่ใหญ่นะก็ได้
<coughs> อืม
ร้านไส้ก็ขึ้นมาเบิ่งได้ร้านไส้น่ะก็ได้
อืม
มาหลายแท่นมันไข่อีหลีบ่เออ
<laughs> มันว่าเออ
มันก็ตอบไปว่าอือ
<laughs> โอ้ย
ถ้ามันขายมึงเสียยังหัวแม่ใหญ่บ่เชื่อเฮา แล้วมันก็ลงมือ
มึงดูพี่น้องทิวใส่เฮา ทิวใส่เฮามึงดู เป็นตาสั่งค่ะ เฮาก็สิเอาคลิปรวมๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอันนี้เฮาก็สิลงไป ถ่ายคลิปขุดนานผักสิปลูกผักเนาะ ก็จะให้พ่อน้องแทน กับพ่อน้องที่แท็กนั่นแหละพ่อน้องที่แท็กเฮ็ดถาอยู่ตอนนี้นะเป็น ขุดหัวอันแล้วก็ ตัดไม้ติ้วมาอ้อมถาอยู่เฮาขึ้นมากินแกงหน่อไม้นำแม่นางเทน โทรเอาวานก็โทรเอามื้อนี้ก็โทรเอาแล้วก็ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ขอบใจหลายๆที่เพิ่นยังคิดฮอดเฮาเนาะการอยู่การกินก็โทรหากัน
จะ จะจ่อยไปอันเก็บอันน่ะบ่
สาวจ่อยสิมือสาวจ่อยดอกแกงก็ได้
เออ
ก่อนอื่นก็ขอบบุญขอบคุณทุกท่านนั่นแหละเนาะที่อยู่ด้านมาถึงมื้อนี้แล้วก็เพิ่นอยู่เบื้องหลัง น้องแทนก็รับพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
รับหากะรับหากะเอาไปขึ้นอู
หักแม่ใหญ่ผูกแขนหันแล้วก็ไข้แน่แล้วนะบ่
โตเย็นแน่แล้ว
โอ้โห ขากับกวดกับปาก โอ้โอ้โอ้ตีนกูสิใส่นกตัวนี้ก่อน
อืม
โอ้ย
แหละ
โอ้ย
ไก่โจ๊กกระสอบ
นอนเป็นตาสั่งคัก แทนเอ้ยกูหึนเด้อแทน สู้กินข้าวข้าวเช้ากันยังเฮ้ย
โอ้ยหมกหน่อไม้อันนั้นน่ะ
เจ้าเพิ่นเอามากระโพดไปให้มันได้ได้เด้อ
อืม ไก่โจ๊กกระสอบเขาจะว่ากระสอบ
เอามากระโพดไปให้มันเอาไว้ให้บักแทนได้แม่นสิมาให้ผู้ใหญ่กิน บักแพทกับอีทอนก็ยังแหวกินแกงหน่อไม้อยู่
ทางมาเลย
มาแล้ว มึงเห็นยังก่อนเดี๋ยวนี้
มึงรู้ไก่โจ๊กกระสอบเขานี่
เขายังพาไปไว้ในเตียงฮะคือบ่เมื่อแล้วไว้เรา ไปพี่น้องพบพ้อกันอยู่กับเถียงเฮาเนาะ เอาคลิปรวมๆกันเลยกับเฮ็ดนานผักพี่น้องเอ้ย
เขาได้บ่
จากบ่ได้ถามเขา บรรยากาศอยู่เถียงไร่เถียงนาหลายๆคนก็สิถามหาถามเฮาว่าเป็นหยังคือบ่ไปเถียงเจ๊ดำโอ้ยก็มาอยู่เรื่อยๆพี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้ถ่ายคลิปแล้วก็บ่ได้เข้าคลิปนำเขา เฮาก็อยู่แต่เฮาเนาะ เฮาก็แล่นหาเวียกหางานเฮาล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่ได้เซา แล่นหาคลิปจนเป็นวินจนตาตี่ เพื่อสิประทังครอบครัวประทังชีวิตพี่น้องเอ้ยหาเงิน ทางช่อง YouTube ก็ได้บ่ได้อยู่ได้เซาส่ำเฮ็ดงานหั้นแหละพี่น้องคือกันกับเฮ็ดงานหั้นล่ะ
ถ้าจ่อยมาเก็บผักขะแยง
อืม อ่ะส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ ลงมาฮอดเที่ยงแล้วพี่น้องหั้นเด้ส่วนเฮาก็สิ อยู่แคมๆกับก๊อกเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> แล้วพี่น้องเอ้ยไปเจาะน้องแทนเพิ่นก็ ไข้แน่แล้วว่าซั่นดีขึ้นแล้ว พอน้องยีแตกกำลังสิตัดไม้ไปอ้อม อ้อมรั้ว เว้าเรื่องการทำมาหากินพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็พอไผพอมันเนาะ แล่นหาคลิปฮูลาตาตี่แต่ละคน เพื่อสิได้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ เจ้าสิเอาก้างมันลงหนองแล้วติ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
คือบ่ไปเอากอพุ่น
เป็นนางน้ำ
น้ำน้องก็อยากบกแน่แล้วแหละ บกไวอีหลี
เอามาเผื่อให้เพิ่นพี่น้องเบิ่งดู
ปลานะ ไผปลูกอีแม่หรืออีพ่อ หึ
พ่อบักแทกเหลือผู
แม่นบ่อืมพ่อแท็กกับพ่อแท็ก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ที่เฮ็ดสวนให้
คือบ่เอาออกงัวน่ะ มันบ่แดด
ยังมันเข้าอีกมันบ่เข้า
โอ้ยปลูกกินนี่แหละพี่น้องใครกว่าเราหาซื้อกิน
นี่นี่
มีผักมีหญ้า
เป็นเป็นหมากแล้วเรียบ
มีผักมีหญ้าเป็นของเราเองก็ภูมิใจเลยเนาะดีกว่าไปหาขอหมู่ซื้อหมู่ มะเขียบต้นน้อยๆก็เป็นหมาก อันนี้ถ้าเป็นฝีละบิดไปพ่นทามะเขียบตายคาต้น
ผีผี
ฝีเป็นผี
เป็นผี
ผีหัวหนอง
เป็นผี เป็นผีที่มาอยู่ในคน
<coughs> ว่าสิเอาน้องแทนลงมาเล่นเถียงนำผัดหลับจ้อย
โอ้มันขัด
ไข้มันก็สิเป็นหยังมันไข้แน่ล่ะ มันก็ฟ้อนอย่างๆล่ะเขาเปิดเพลงให้เห็นบ่เมื่อคืนนี่ก็ พ่อเปิดเพลงแล้วก็ฟ้อนใส่ จักสิว่าแนวใด
เฮ็ดครัว สวนผักให้เพิ่น
เพิ่นก็มีช่องแหละจ้ะช่องช่องน้องแทนหั้นล่ะ ปลูกผักสวนครัวว่าเลี้ยงชีพ ที่จริงน่ะอยู่นาน่ะม่วนนะพี่น้องเอ้ย ใจเราก็อยากมาอยู่นาไปแหละ แต่ว่าลูกก็ยังน้อยกะด้อ เออลืมเว้าพี่น้องเอ้ย ลูกเราน่ะแตนตอด มาโรงเรียนแล้วแตนผัดเข้าเกิบ แล้วบ่ได้เข้าฮอดโรงเรียนแล้วก็เมือล่ะ เมือแต่เช้าพู้นพ่อเอาเมือส่ง ตอนมื้อเช้านี่เห็นเพิ่นออกมาอยู่เนาะในคลิปเรา แตนตอดโลดเป็นผื่นขึ้นเป็นหมื่นม่านเป็นตุ่ม ยาวยาวเป็นหยุ่มเป็นหยุ่มแล้วก็ยาวยาว อุ๊ยเป็นตาอะเยียงเป็นตาย้านตาสงสาร เราก็ไปเอาใบมะขามใบบักหญ้าหยุบมาต้มน้ำส้มให้อาบ แล้วก็กินยาแก้แพ้ไปสองเม็ดแล้วก็นอนแล้วเราก็ออกมานี่ นี่แหละพี่น้องรั้วก็ได้ เกือบแม่นไร่นาหนึ่งเนาะ สิเฮ็ดเอาด้านสองด้าน เพราะด้านหนึ่งก็คารั้วเขาอีกด้านหนึ่งก็รั้วเรา มันสิบ่ได้เฮ็ดหลายเนาะมาเฮ็ด ในนี้ ถ้าไปเฮ็ดนำหม้องอื่นมันสิได้เฮ็ดรั้วหลายด้าน นี่แหละเดี๋ยวก็สิมาขุดกันพี่น้องเอ้ย รอชมกันตอนตอนต่อๆไปเนาะ สิได้ขุดให้เบิ่งซื่อๆแล้วก็เฮ็ดรั้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปรวมๆ กันเลย อยู่เถียงนาน้อยเราพี่น้องเอ้ย เฟืองก็บ่ได้อัดดอกปีนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้อัดคุปีดอก บ่ได้อัดปีใดก็ มีแต่ขนเข้า ขนเข้ากระท่อมนี่แม่น อัดก็แพงก้อนละซาวบาทพู้น ถ้าแม่เพิ่นว่าบ่อัดก็อย่าสิได้เงิน เพื่อสิหาเงินได้ เอาไว้ซื้อกินซะเนาะบ่อัดก็อย่า <laughs> ตั้งสามสี่พันบาทพู้นเด้พี่น้องเอ้ยอัดเฟืองกะ ร้อยก้อนก็เท่าใดก้อนละซาวบาท ร้อยก้อนก็สองพันบ่แม่นบ่ หรือเท่าใด หรือสี่พัน โอ๊ย อื้อ เท่าใดก็อย่า แล้วเรียบร้อยพี่น้อง อ้อมสองด้าน ตอนนี้พ่อน้องแท็กก็กำลังขุดนานพี่น้องเอ้ย
มาเด้อ
มันก็สิงามอยู่ดอกมันใกล้ขี้งัวใกล้คอกงัวเราพี่น้องเอ้ย
สินานใหญ่เท่น
ก็ สิใหญ่จั่งได้ส่ำนั้น ไร่นาหนึ่ง ทางควงไปเฮ็ดสองนาน
บ่บ่ต้องใช้อันปุ๋ยเคมี ใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์
ขี้งัวสดสด
ขี้งัวขี้ไก่
แล้วก็จูดอันหยังเกาะ จูดขี้แกบ
จูดแกบใส่บ่ สิงามอยู่บ่เขาเฮ็ด ฮักเด้อ สิงามอยู่บ่
กำลังขุดหน้ามันออกพี่น้องเอ้ย
สิมีอยู่บ่ร้านเนี่ย
อ้าวมึงได้แวะถามบ่ซะ มึงไปกินกับไผเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวเข้าไปคือบ่เห็นกินก๋วยเตี๋ยวเลย
ไปกินกับไผ โอ้ย
ซื้อมากินอยู่พี่
หลัวก็ได้ ขุดขี้ดินซื่อๆก็แบนออกแล้ว ฝากเองเด้อซ่องนะ เจ้าได้เมียอันนั้นอะไรก็เฮ็ดให้ผัวอีกคนละคนละซ่องโลด โอ้ยมันสิรอดบ่เด้คนละซ่อง
ช่องเดียวก็หามันอันนั้นนะ เติม บายดีพี่น้อง
นี่ขุดต่อมาอีกนานหนึ่งแถวละสองนาน ให้หนึ่งอันหน้าหนึ่งให้มันได้สองนานทั้งควงมันนะ ที่ถาปลูกพี่น้องบ่ได้ซอยได้สี่นิ้วซื่อๆฉันจะรอปลูกอย่างเดียว
โอ้ขาดปลูกกู
เอาให้เยอะๆเลย ปลูกเยอะๆเลย
สุดท้ายเนาะ
กินอย่างเดียวไปน้องผู้ใดอยากแล้วก็มาเก็บกิน ปลูกผักสวนครัวกินพอได้เก็บใส่ ป่นใส่แกงพี่น้องเอ้ย ปลูกคุปีปีละเนี่ยปลูกอยู่บ้าน อยู่ข้างเล่าเฮาแต่ดินบาบอยเนาะขอปลูกน้ำเพิ่น
ฝากติดตามช่องน้องแทนเด้อพี่น้อง
ส่องน้องแทนจ้ะมันตื่นแล้ว
เนี่ย
ป้าที่ เออหอดนี่ละ เขาได้นอนแล้วเฮิงเคลียร์ออกเลยของเจ้าน่ะ บ่เฮ็ดแล้วนานตัวนั้นน่ะเฮ็ดต่อไปเลย นั่นนานตัวหน่อยนะ
คู่น้อยพอได้นะ ว่าว่า เจ็ดจังงานเลยนะ
ห่วยผักเจ็ดแปดอย่างเนาะ ทางหน้าปองเฮามาสิปลูกบักถั่วบักแตง แล้วผักบุ้งนะกินหมูกระทะดู
โยปลูกนานเดียวก็ป้ามาสิไปกินเบิด
จังสิ <laughs> เว้นบ่าวมีน่ะเต็มห้องบ่าวมีน่ะเต็มสวน <laughs> เต็มนานบักใหญ่หนึ่ง
ห้องบ่ได้โลกเฮ้ย เฮาเด็ดเอา
อืมแม่นอยู่มันแตกเขาเด็ดเอา
เฮือนเฮา
รอเบิ่งพุ่นแหละพี่น้องคันตอนเราปลูกก็ คันบ่ได้ถ่ายก็รอเบิ่งตอนมันออกพุ่นเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าในใดหั้นแหละติดตามตอนตอนต่อๆไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
บ่ได้สิงามเนาะ
วิถีชีวิตชาวนาวิถีชีวิตในครอบในครัวแต่ละครอบแต่ละครัวกันเนาะพี่น้อง
โอ้ย ของเบามีเลย ของเบามีเราขอควาย
บางคนก็ลางอันนั้นก็แตกต่างกันไปบางอันก็คือกันพี่น้องเอ้ยชีวิต ชาวลาวเราเนาะพี่น้องเนาะ
ของเบามีขอควาย
อืมมันละงามที่ฝุ่นบ่ได้ใส่
ขี่ควายเห็นตัว
ห้องเราปลูกอยู่คุปีคุปีควยนะหั่นน่ะ ปลูกใส่ ขี้ควายมันผัดทั้งขี้ทั้งเหี่ยวมันงามตัว
นะขี้งัวพวกนี้
แล้วปุ่นกี่เบ้นะ
ตะกร้าตานี่บ่ได้ดำใส่ปีนี้นะ ไผเคยเอาขี้แบะมาใส่ผักนะ
ขี่คน งาม
<laughs> ไปตักกันแล้วอยู่สวนบ่าวบอยโอ้ยว้ายว่าจังไรแล้ว สิไหมอยู่
ของประธานบ่ได้เห็นมีคันมีกิน
โยนั่นแหละดินเขางาม
จูดเอาฝุ่นกับพี่น้องเอ้ย เสียหนามันออกแล้วก็จูดบาดนี้ ทางนี้พอน้องที่แตกเพิ่นสิปลูกโอ้ยควัน ปลูกบักพริกบักเขือ ถั่วแตงใส่ทางนี้นะ
ไปช่องน้ำเลย
เขาแน่บอกว่าเฮ้ยเขาจะว่า เอ้าควันปลาไหลกูเลยบาดนี่อุ้ย
เบี้ยหมักเล่นในสวนไม่เท่าหั่นน่ะ ยังไง
กูเห็นว่าหาหน้านะจะขลุกไปใส่เบิดต้องใส่คนคอเอา
ไป
ทั้งบักพริกทั้งเบี้ยบักพริกบักเล่น
ไว้เราไปปลูกอยู่สวนต้นน่ะบ่เห็นบ่
อืม
เมื่อน่ะกูก็มาหดลงมาหดน้ำ มาหดน้ำ ตาขี้
พูนเป็ดกับขาวมาเรียบร้อยผลมาแห่งกา จองคออยู่
มาที่เดือน
เอาสำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่พอกันคลิปหน้าต่อต่อไปพี่น้อง จะได้ก็อดเบิ่งอดชมไปนำกันนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะจ๊ะเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่อยู่ด้านทำมาถึงวันนี้ คลิปหน้าพอกันใหม่สบายดี
ลืมส่งน้องเทนเด้อ
อืมอย่าลืมส่องน้องแทน <laughs> น้องแทนก็นอนไข่แหกเศร้าแล้วละไข่อันนั้นสิซื้อไข่วัดขี้มุกย่อย ลงไปเจาะเพิ่นเลยล่ะ
หัวล่มออก
ถ้าแม่ก็ลงไปเมื่อคืนนี่ เอาลมออกอากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย จึงได้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยพี่น้องเด้อ ทุกทุกทานหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย